ตัวเลขจ้างงานออกมาแข็งแกร่ง ทองคำจะไปต่อหรือพอแค่นี้กล่าวสวัสดีนักลงทุนและสมาชิก UHAS ทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผมแบงค์ณัฐวัฒน์กับรายการวางแผนเทรดทองคำแล้ววันนี้นะครับก็เป็นเช้าวันพฤหัสที่ 12 กุมภาพันธ์นะครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาการฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผม และทีมงาน UHAS ทุกท่านด้วยครับสำหรับทิศทางทองคำในเช้าวันพฤหัสแบบนี้นะครับใครที่ผ่านเข้ามาดูอยากให้จำตัวเลขกันให้แม่นสักนิดหนึ่งขณะนี้ที่ผมอัดอยู่เป็นเวลา 9 นาฬิกาครับ ราคาทองคำเนี่ยเคลื่อนไหวผันผวนนะครับ หลังสหรัฐประกาศตัวเลขการจ้างงาน Non-Farm Payroll ครับ เพิ่มขึ้น 130,000 ตำแหน่งครับ สูงกว่าที่ตลาดคาดการณ์สะท้อนภาพตลาดแรงงานที่ยังแข็งแกร่งนะครับ ตัวเลขดังกล่าวเนี่ยทำให้ความคาดหวังการลดดอกเบี้ยของเฟดในระยะใกล้เนี่ยลดลงนะครับ ซึ่งส่งผลให้ค่าเงินดอลลาร์เนี่ยและอัตราผลตอบแทนพันธบัตรเนี่ยปรับตัวสูงขึ้น ซึ่งเป็นปัจจัยกดดันทองคำในระยะสั้น อย่างไรก็ตามเนี่ยทองคำยังได้รับแรงหนุนจากความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจโลก และแรงซื้อในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยทำให้ราคาเนี่ยยังสามารถทรงตัวเหนือแนวรับสำคัญได้ครับ มุมมองนักลงทุนเนี่ยจึงแบ่งเป็น 2 ฝั่ง คือ 1 ระยะสั้นมีแรงขายทำกำไรจากดอลลาร์ที่แข็งค่า แต่ระยะกลางและยาวเนี่ยยังคงมุมมองเชิงบวกนะครับ หากเฟดเนี่ยเริ่มส่งสัญญาณผ่อนคลายนโยบายทางการเงินครับ โดยภาพรวมวันนี้เนี่ยทองคำมีแนวโน้มผันผวนในระยะสั้นนะครับ พร้อมแรงกดดันจากตัวเลขแรงงานที่แข็งแกร่ง แต่ยังไม่เสียโครงสร้างขาขึ้นหลักนะครับ หากดอลลาร์เนี่ยเริ่มอ่อนค่าอีกครั้ง ทองคำเนี่ยมีโอกาสกลับมาฟื้นตัวได้ในระยะถัดไปครับ ต่อไปเนี่ยเรามาดูกันที่หน้ากราฟนะครับ ราคาทองคำเนี่ยวันนี้เปิดมาบริเวณ 5,096 นะครับ และมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ 5,150 ถึง 5,170 ครับ แนวรับแรกเนี่ยจะอยู่บริเวณ 4,940 ถึง 4,960 หากราคาเนี่ยปรับตัวลงมานะครับที่บริเวณ 4,960 เนี่ยแล้วไม่สามารถทะลุผ่านแนวรับนี้ไปได้เนี่ยอาจใช้จุดนี้นะครับเป็นจุดพิจารณาในการเข้าซื้อเพิ่มครับ แต่ว่าถ้าหากราคาเนี่ยทะลุผ่านแนวต้านที่ 4,960 ไปได้เนี่ยจะมีแนวรับถัดไปนะครับที่บริเวณ 4,800 ถึง 4,820 ครับ ซึ่งภาพรวมทองคำเนี่ยยังคงโมเมนตัมขาขึ้นที่ได้เปรียบนะครับ และนี่คือแผนเทรดทองสำหรับเช้าวันพฤหัสแบบนี้นะครับ เน้นย้ำนักลงทุนทุกท่านต้องมี TP SL ชัดเจนสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่มีคอมเมนต์เพิ่มเติมเนี่ยสามารถร่วมพูดคุยกับเราที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับ และวันนี้นะครับผมแบงค์ณัฐวัฒน์ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
uhas.com เราคือเพื่อนแท้นักเทรด